ถ้าข้าวมันไก่เหลือเก็บยังไงนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอจะขอถามเพื่อนๆแบบนี้ว่าจะทำข้าวมันไก่เพื่อกินเองหรือจะทำขายคะ ถ้าทำขายข้าวมันไก่หน้ามอไม่แนะนำให้เก็บข้าวที่เหลือไว้ขายต่อนะคะ แต่ถ้าเราหุงข้าวมันไก่ทานเองที่บ้านถ้าข้าวเหลือทำยังไงนะคะ ก็คือว่าเราก็ปล่อยให้ข้าวนั้นเย็นตัวลงนะคะ หลังจากที่ข้าวเย็นตัวลงเสร็จให้เรารีบนำไปแช่ในตู้เย็นไว้เลยนะคะ แล้วก็พอเราจะทานให้เรานำออกมาเสียบปลั๊กอุ่นเหมือนเราอุ่นหม้อข้าวปกติเลยนะคะ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับเราทานเองที่บ้าน แต่ถ้าเราทำขายก็ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับข้าวมันไก่หน้ามอเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ที่สงสัยแล้วก็ถามเข้ามาว่าข้าวมันไก่หน้ามอ ถ้าสมมุติว่าหุงข้าวมันไก่แล้วข้าวมันมันเหลือ มีขั้นตอนวิธีการเก็บแบบไหนนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอจะแนะนำเพื่อนๆแบบนี้นะคะ ถ้าถ้าข้าวมันไก่เหลือ ไม่แนะนำให้เก็บนะ เพราะว่าข้าวมันไก่อ่ะมันจะหุงด้วยน้ำซุปใช่ไหมคะ แล้วอีกอย่างเราปรุงเครื่องไปในในหม้อข้าวนะคะ มันก็จะทำให้ข้าวเราบูดเสียง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นข้าวมันไก่ก็จะไม่แนะนำนะคะ ว่าถ้าข้าวเหลือให้ให้เก็บยังไงนะคะ แนะนำให้ทำแจกไปเลยนะคะ อ่าส่วนวิธีการหุงข้าวเพื่อที่จะให้ไม่ให้ข้าวเหลือนะคะ หรือว่าถึงเหลือก็เหลือน้อยที่สุดนะคะ ก็ข้าวมันไก่หน้ามอจะแนะนำแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะคำนวณนะคะดูจากลูกค้านะคะ ฐานลูกค้าของเราว่าลูกค้าเรามากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ให้เราหุงแค่พอดีสำหรับการขายในแต่ละวันนะคะ อย่างแล้วก็ดูในเรื่องของเวลาการขายด้วยนะคะ อย่างสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆขายตอนแปดโมงเช้าไปถึงห้าโมงเย็นนะคะ เพื่อนๆก็ต้องคำนวณแล้วว่า เพื่อนๆจะต้องหุงข้าวขายในแต่ละแต่ละวันอะประมาณที่เท่าไหร่นะคะ เราเราคำนวณจากฐานลูกค้าของเราที่มาซื้อข้าวของเราในแต่ละวันนะคะ ทีนี้เราก็ต้องสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าเยอะช่วงไหนนะคะ ถ้าเรารู้แล้วว่าลูกค้าเราอะเยอะช่วงไหนนะคะ ในช่วงนั้นอะให้เราหุงข้าวขึ้นมาเยอะหน่อยนะคะ อย่างสมมุติว่าจากเช้าแปดโมงเช้าไปถึงช่วงเที่ยงหรือบ่ายโมง ช่วงนี้ลูกค้าจะเยอะใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆหุงข้าวหม้อใหญ่นะคะ หลังจากบ่ายโมงไปทีนี้ลูกค้าเราเริ่มน้อยละ เริ่มแบบซาซานานๆจะมาสักทีอย่างเงี้ย จะมาสักคน ก็ให้เพื่อนๆอ่าใช้หม้อหุงข้าวใบเล็กนะคะ ค่อยๆหุงแล้วก็ทยอยแบบทยอยหุงขายไปเรื่อยๆ อย่าอย่าใช้หม้อใหญ่หุงนะคะ ก็คือหลังจากบ่ายโมงอ่า ไปถึงห้าโมงเย็นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเราน้อยแล้วใช่ไหมคะ ให้ใช้หม้อหุงข้าวใบเล็กนะคะ หุงแล้วก็เทนะคะ เทใส่หม้อใหญ่ ค่อยๆ หุงขายไปเรื่อยๆ อย่าหุงแบบหม้อใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ มันจะเสี่ยงเกินไปนะคะสำหรับการขายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบ่ายมาแล้วไม่มีลูกค้าเราหุงข้าวหม้อใหญ่แล้วข้าวเราอาจจะเหลือเยอะได้นะคะ แต่ถ้าเราใช้หม้อหุงข้าวใบเล็ก ค่อยๆหุงเทขายไปเรื่อยๆนะคะ แบบเนี้ยเราไม่ต้องกลัวเลยว่าข้าวเราจะเหลือนะคะ ถึงเหลือก็เหลือไม่มากนะคะ ก็แล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะอ่าให้ข้าวเหลือเยอะๆด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างลูกค้าก็จะได้ทานข้าวแบบ อ่าร้อนๆอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่เราก็ไม่ต้องกลัวว่าข้าวเราจะเหลือเยอะด้วยนะคะ ถ้าเราใช้วิธีนี้ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเสียเวลาในการหุงหน่อยนะคะ ก็แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็ข้อดีก็คือเราก็ไม่ต้องมากังวลว่าข้าวเราจะเหลือหรือหรือเปล่าอะไรเงี้ย เหลือเยอะเกินไปไหมในในการแบบขายวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันลดความเสี่ยงตรงนี้ได้นะคะ แลกกับการเสียเวลาที่จะมาหุงข้าวบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับนะคะ ที่ข้าวมันไก่หน้ามอใช้อยู่ทุกวัน แล้วก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ว่าให้ลองใช้สูตรอ่าเดียวกับที่ข้าวมันไก่หน้ามอทำอยู่นะคะ ลองทำดูนะคะ จากใครที่เคยหุงข้าวหม้อใหญ่ๆแบบ ก็ลองปรับนะคะ ให้ใช้วิธีหุงข้าวหม้อเล็กลงนะคะอ่าเมื่อใกล้ถึงเวลาที่เราจะเก็บร้านนะคะ เราจะได้ไม่ต้องอ่ามานั่งกังวลว่าข้าวเราจะเหลือไม่เหลือนะคะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับของข้าวมันไก่หน้ามอที่ใช้อ่าวิธีนี้นะคะ ในการหุงข้าวขายอยู่ทุกๆวันนะคะทำไมข้าวมันไก่หน้ามอถึงไม่แนะนำให้เก็บข้าวรู้ไหมคะ ก็เพราะว่าเอ่อข้าวมันไก่ที่เราหุงเราใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปนะคะ บวกกับน้ำซุปข้าวมันจะบูดเสียง่าย แล้วถ้าเกิดว่าเรานำกลับมาอุ่นนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าทาน ลูกค้าก็สามารถที่จะรับรู้ได้ว่านั่นมันคือข้าวเก่านะคะ มันไม่ใช่ข้าวใหม่นะคะ มันเป็นข้าวที่เหลือจากการขายแล้วลูกค้าอ่าแล้วแม่ค้านำมาอุ่นขายอีกนะคะ มันจะทำให้เราเสียลูกค้าได้นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าบางทีอ่ะถ้าเรานำมาอุ่นเราอาจจะรู้สึกว่าข้าวมันก็ยังดีอยู่นี่ มันไม่ได้บูดนะคะ แต่เรายังจะเอามาตักขายให้ลูกค้านะคะ แบบเนี้ยถ้าสมมติว่าลูกค้าซื้อกลับไปทานที่บ้าน เราก็ไม่รู้อีกว่าลูกค้าจะทานตอนไหนใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้ข้าวที่ลูกค้าซื้อไปอ่ะบูดเสียเสียระหว่างทาง แบบนี้ก็จะทำให้เราเสียลูกค้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้าวมันไก่หน้ามอก็ไม่แนะนำให้เก็บนะคะ ยกเว้นแต่ว่าเราหุงทานเองที่บ้านนะคะ อันเนี้ยถ้ามันเหลือเราก็สามารถเก็บไว้อุ่นกินเองได้นะคะ แต่ว่าไม่แนะนำวิธีนี้ให้ทำทำขายให้ลูกค้านะคะ เพราะมันจะทำให้เราเสียลูกค้าเองค่ะ